คุณหนูสี่สตรีเปื้อนเลือดตอนที่หนึ่งสลับวิญญาณ กลางดึกคืนหนึ่งณบริเวณชายป่าพรุอันแสนห่างไกลในดินแดนหวนหลิง พวกเจ้าต้องการอะไร ดารุณีน้อยนางหนึ่งล้มกองอยู่บนพื้นนางมีใบหน้าที่งดงามหมดจดและรูปร่างบอบบางหน้าทนุถนอมดวงตาหวานซึ้งราวตาของเนื้อทรายจับจ้องไปยังกลุ่มชายร่างใหญ่ที่กำลังย่างสามขุมเข้ามาใกล้คนเหล่านั้นย่างเท้าก้าวเข้ามาหานางทีละก้าวทีละก้าวอย่างช้าๆแววตากักขละของพวกมันทั้งข่มขู่และคุกคามดูน่าหวาดหวั่นทว่าในดวงตาของสตรีผู้งดงามนั้นกลับปราศจากความหวาดกลัวอย่างสิ้นเชิง นางมองเหล่าผู้คุกคามด้วยสายตาเย็นชา ฮ่าฮ่าฉินอวีโม่เหตุใดเจ้าจึงไม่หนีไปให้ไกลกว่านี้เล่า หนึ่งในกลุ่มผู้คุกคามเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันเขาเป็นชายร่างใหญ่โตที่มีรอยแผลเป็นเด่นชัดบนใบหน้าและดูคล้ายว่าจะเป็นผู้นำของคนกลุ่มนี้ เฮ้อเลิกพูดจาเหลวไหลพวกเจ้าต้องการอะไร ใครเป็นคนส่งพวกเจ้ามา ฮ่าฮ่าฮ่าไม่คิดเลยว่าคุณหนูสี่ของตระกูลฉินจะงดงามเลอโฉมน่ากินไปทั้งตัวขนาดนี้ผู้ว่าจ้างสั่งให้ฆ่าเจ้าทิ้งทันที แต่ตอนนี้พวกเราเปลี่ยนใจแล้ว ชายผู้มีแผลเป็นบนใบหน้ากล่าวเท้าทั้งสองยังคงก้าวเข้าไปหาฉินอวีโม่ขณะเดียวกันมันก็ใช้สายตาสโมมลมเลียไปทั่วทั้งใบหน้าและเรือนร่างอันงดงามของหญิงสาวก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะชั่วช้าออกมาดันลั่น ฮ่าฮ่าฮ่าข้าตัดสินใจแล้วข่มขืนก่อนแล้วค่อยฆ่าทีหลัง ทันทีที่สิ้นเสียงพูดชายหน้าบากก็ตั้งท่ากระโจนเข้าหาฉินอวีโม่ทันที หัวหน้าพวกข้าเองก็หิวเหมือนกัน ไหนๆนางก็จะตายแล้วให้พวกข้าได้ลิ้มรสร่างงามๆของนางด้วยคนเถิดนะ จะได้ไม่เสียของฮ่าฮ่าฮ่า ชายอีกคนในกลุ่มส่งเสียงหัวเราะอย่างชั่วร้าย พวกเจ้ากล้าเหรอฉินอวีโม่เปล่งเสียงตวาดดังลั่นนางขบฟันสีเงินแน่นพร้อมกับกล่าววาจาด้วยความเคียดแค้นชิงชังฝันไปเถิดสตรีอย่างข้ายอมตายดีกว่ายอมให้คนเลวอย่างพวกเจ้าหยามเกียรติ ฉินอวีโม่เค้นเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกมา นางยันกายลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้าง ฮ่าฮ่า หึ เจ้าคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกงั้นหรือ ชายหน้าบากยิ้มเย้ยเขาเข้าถึงตัวนางแล้วจึงสามารถดึงร่างบางเข้ามาในอ้อมแขนได้อย่างง่ายดายเขาพยายามจับตัวนางอย่างเบามือที่สุดเพื่อไม่ให้ผิวขาวนวลช้ำก่อนจะได้ลิ้มรส แควก เสียงฉีกขาดดังขึ้นชายผู้มีแผลเป็นบนหน้าฉีกถึงอาภรณ์ของฉินอวีโม่แล้วเหวี่ยงร่างบางจนล้มลงกับพื้นอีกครั้งก่อนจะกดร่างนั้นให้นอนราบ ทว่าในขณะที่กำลังจะลงมือขั้นต่อไปชายหน้าบากก็สังเกตเห็นว่าคุณหนูแห่งตระกูลฉินหยุดนิ่งไปแล้วดวงตาของนางปิดสนิทใบหน้างามเขียวคล้ำและซีดเผือดร่างบางแน่นิ่งไม่ไหวติง บัดซบโชคร้ายเป็นบ้ายังไม่ทันได้เริ่มก็ดันตายไปซะแล้วชายหน้าบากหัวหน้ากลุ่มที่กำลังขึ้นคร่อมร่างของหญิงสาวบ่นอย่างไม่สบอารมณ์ หัวหน้าข้าว่าตัดหัวผู้หญิงคนนี้แล้วรีบกลับไปรายงานผู้ว่าจ้างกันดีกว่า ชายหน้าบากพยักหน้าก่อนจะดึงกระบี่ยาวออกมาและฟันลงไปที่ร่างสตรีบนพื้นเขาหมายตาจะฟันลำคอระหงให้ขาดในดาบเดียว เคร้งดาบฟันถูกหินบนพื้นเสียงดัง ทันใดนั้นเองร่างที่แน่นิ่งของฉินอวีโม่จู่ๆก็ม้วนตัวออกไปด้านข้างและหลบกระบี่ของชายผู้มีระออยบากบนใบหน้าได้อย่างหวุดหวิดในเวลาเดียวกันนางก็กระโดดลุกกลับขึ้นมาแล้วจ้องมองไปที่อีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นเยือกดุจน้ำแข็งดวงตาคู่งามเต็มไปด้วยรังสีแห่งการสังหารที่เปี่ยมล้น ศพนี้มันรอยยิ้มของเหล่าชายโฉดทั้งหลายชะงักค้างไปในทันทีพวกเขาสะดุ้งเฮือกดวงตาเบิกค้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นร่างของสตรีที่กลายเป็นศพไปแล้วกระโจนขึ้นจากพื้น หุบปาก ชินอวีโม่เริ่มเคลื่อนไหวนางตวาดลั่นแล้วถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาคนที่ส่งพวกเจ้ามาก็คือฉินฉืออวีสินะ โอ้ฉลาดไม่เบาเลยนี่ชายหน้าแผลเป็นยิ้มเย้ยก่อนจะกล่าวต่อถึงเจ้าจะเดาถูกก็ไร้ประโยชน์อย่างไรเสียวันนี้เจ้าก็ต้องตาย กรีดดดเป็นตอนนี้เองที่ฉินอวีโม่มองเห็นว่าเสื้อผ้าของตนถูกฉีกจนขาดวิ่นนางกล่าวอย่างเดือดดาลพวกเจ้ากล้าฉีกเสื้อผ้าของข้า แล้วอย่างไร ตายซะเถอะ ทันทีที่ขยับตัวร่างบอบบางแบบอิสตรีของชินอวีโม่ก็ไปปรากฏอยู่ตรงหน้าชายหน้าบากราวกับภูตผีหญิงสาวชิงกระบี่จากมือของอีกฝ่ายในชั่วพริบตาก่อนจะแทงทะลุอกคนผู้นั้น น่าขำยิ่งนักนางเป็นถึงมือสังหารระดับพระกาฬในชาติก่อนที่เชี่ยวชาญวิชาการต่อสู้แบบโบราณและศิลปะการต่อสู้ร่วมสมัยแม้ว่าร่างกายนี้จะอ่อนแอไปบ้างแต่ถ้าแค่จะจัดการกับคนโง่พวกนี้เท่านี้ก็ถือว่าเกินพอ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพียงช่วงเวลาที่มนุษย์ใช้กระพริบตาหนึ่งครั้งกระบี่ที่เคยอยู่ในมือก็เปลี่ยนเป็นเสียบคาอยู่ที่อกภาพสุดท้ายที่ชายหน้าบากมองเห็นก็คือด้ามกระบี่ของตัวเองกับสตรีที่เขาต้องสังหารและในเสี้ยวลมหายใจถัดมาเขาก็สิ้นลมลาโลกนี้ไปโดยสมบูรณ์ ชินอวิโมดึงกระบี่ออกมาจากอกชายหน้าบาก โลหิตสดสดสาดกระจายออกมาและย้อมทาไปทั่วทั้งตัวฉินอวีโม่สีแดงฉานและกลิ่นคาวเลือดทำให้นางดูน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง เหล่าชายคนอื่นๆในกลุ่มนักฆ่าได้แต่ยืนนิ่งตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็น ข้าให้พวกเจ้าเลือกว่าจะฆ่าตัวตายลบล้างความผิดหรือจะให้ข้าลงมือ วาจาแสนเย็นเฉียบและดังก้องของชินอวีโม่ปลุกให้กลุ่มชายโฉดชั่วผู้รับจ้างฆ่าสาวงามได้สติขึ้นมา หนึ่งในพวกเขาตะโกน สตรีผู้นี้ฆ่าหัวหน้าตายทุกคนล้างแค้นให้หัวหน้า ทว่าในทันทีที่กล่าวจบชายผู้นั้นก็พบว่าบนหน้าอกของตนมีรูปปรากฏขึ้นก่อนที่จะสิ้นลมหายใจแน่นิ่งไปอีกคน ชินอวีโม่ไม่หยุดเพียงแค่นั้น นางไล่แทงคนที่เหลือทีละคนทีละคนตัดสินโทษความตายให้คนพวกนี้ราวกับทูตจากแดนนรก แต่ช่างน่าประหลาดหนักเพราะทุกคนที่ล้มแน่นิ่งไปต่างก็ตายตาไม่หลับพวกเขาไม่เข้าใจแม้แต่น้อยเห็นกันอยู่อย่างแน่ชัดว่าชินอวีโม่เป็นเพียงสตรีไร้ค่าที่ไม่สามารถฝึกพลังมายาได้แต่แล้วเหตุใดพวกเขาที่อยู่ขอบเขตจิตมายาถึงไม่แม้แต่จะหลบหลีกหรือต้านทานนางได้ หลังการสังหารหมู่จบลงชินอวีโม่ก็โยนกระบี่ชุ่มเลือดในมือทิ้งไป นางยืนนิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะก่อนจะเดินไปคุ้ยศพบนพื้นและขโมยแหวนจากนิ้วพวกเขา ถูกต้องแล้วล่ะชินอวีโม่คนนี้ไม่ใช่ชินอวีโม่คนเดิมอีกแล้ว นางไม่สิเธอคือชินอวีโม่ผู้มาจากศตวรรษที่ 21 และเป็นมือสังหารระดับพระกาฬแห่งยุค เมื่อครู่นี้เธอโชคร้ายต้องจบชีวิตลงเพราะกับดักแสนชั่วช้าของคนกลุ่มหนึ่งในเวลานั้นเองจู่ๆวิญญาณที่หลุดลอยออกจากร่างของเธอก็ได้เข้ามาสิงสถิตในร่างของหญิงสาวผู้นี้คุณหนูสี่ตระกูลฉินแห่งดินแดนนอหวนหลิงผู้ที่เพิ่งกัดลิ้นตัวเองจนสิ้นใจตาย ฉินอวีโม่มีรูปโฉมที่งดงามและสถานะสูงส่งอย่างไรก็ตามรูปลักษณ์ภายนอกไม่สามารถใช้ในการฝึกวิชาได้ทำให้ฉินอวีโม่กลายเป็นสตรีไร้ค่าในสายตาผู้คนโดยเฉพาะในเมืองที่เน้นวิชาการต่อสู้อย่างเมืองหลิงซีแห่งนี้ ภายในดินแดนที่ให้ความเคารพนับถือแต่ผู้ที่แข็งแกร่งนั้นการไร้ซึ่งพลังการในการต่อสู้จะนำพาแต่ความดูถูกเหยียดหยามมาให้ และเนื่องจากมีรูปโฉมงดงามกว่าผู้ใดทำให้บ่อยครั้งที่ฉินอวีโม่ถูกสตรีคนอื่นอิจฉาริษยาและก็มีบ้างที่คนเหล่านั้นแอบลอบกลั่นแกล้งรังแกนางในบางครั้งแต่ทว่าครั้งนี้ถึงกับมีคนต้องการสังหารนาง อย่างไรก็ตามเรื่องเช่นนี้ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในเวลานี้มุมปากของฉินอวีโม่เหยียดขึ้นรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏบนใบหน้านวลดวงตาคู่งามเปี่ยมไปด้วยความแน่วแน่และมั่นใจ สาวงามหันมองไปยังมุมมืดมุมหนึ่งของป่าที่อยู่ทางทิศอาคเนย์ตะวันออกเฉียงใต้นางเผยรอยยิ้มเย้ยหยันขึ้นครั้งหนึ่งก่อนจะหันหลังเดินกลับไปทางเมืองหลิงซีอย่างช้าๆช่างเป็นหญิงที่น่าสนใจยิ่งนักดูเหมือนนางจะเห็นพวกเราด้วย ชายสองคนกำลังยืนซุ่มอยู่ในมุมมืดของป่าหนึ่งในนั้นคือบุรุษหนุ่มรูปงามท่าทางสุภาพสูงส่งใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มที่ดูชั่วร้ายแต่กลับมีเสน่ห์อย่างเปี่ยมล้น ส่วนชายอีกผู้หนึ่งสวมชุดสีดำทั้งตัวเขาดูเย็นชาราวกับน้ำแข็งดวงตาของเขาให้ความรู้สึกเหน็บหนาวอย่างไร้ที่สิ้นสุด ไปกันเถอะอย่าไปมองนาง โม่ชือหญิงสาวผู้นั้นทำได้อย่างไรกันข้าไม่รู้สึกถึงพลังมายาใดๆจากร่างของนางเลยชายหนุ่มท่าทางสุภาพสูงส่งเอ่ยถามด้วยความฉงน เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีร่องรอยของพลังมายาใดๆปรากฏออกมาจากกายของสตรีผู้นั้นเลยแต่ทว่าเหตุใดฉินอวีโม่ถึงมีทักษะการสังหารที่ว่องไวเฉียบคมมากถึงเพียงนั้น บุรุษที่ดูเย็นชาไม่กล่าวตอบร่างของเขาหายไปจากจุดนั้นในพริบตา เฮโม่ฉือรอข้าด้วย ข้าว่าครั้งนี้พวกเราควรไปที่เมืองหลิงซีและหาโอกาสชวนหญิงสาวคนนั้นมาเป็นสหายให้ได้นะ ชายหนุ่มท่าทางสุภาพหายวับไปจากจุดนั้นตามเพื่อนของเขาไปเช่นกัน หลังการจากไปของชายลึกลับทั้งสองไม่นานร่างอันงดงามของฉินอวีโม่ก็ค่อยๆเดินเข้ามาจากจุดจุดหนึ่งที่ไม่ไกลนัก หากเป็นเรื่องของการอำพรางกายและซ่อนลมหายใจถ้าฉินอวีโม่บอกว่าเธอเป็นที่สองแล้วก็จะไม่มีผู้ใดกล้าอวดอ้างว่าตนเป็นที่หนึ่งได้อย่างแน่นอน เธอรู้เห็นการมีตัวตนของสองคนนั้นมาตั้งแรกแล้วเพียงแต่เธอเห็นว่าพวกเขาดูไม่ใช่คนเลวร้ายและความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ยากจะวัดได้ ฉะนั้นเธอจึงเลือกที่จะปล่อยผ่านและสังเกตการเงียบๆเท่านั้น ชินอวีโม่มองไปยังจุดที่บุรุษลึกลับหายตัวไปพร้อมกับยิ้มเยือกเย็นก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลิงซี